หุ้นกู้บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับ ออกเสนอขายหุ้นกู้จำนวน สอง ชุดด้วยกันชุดที่อายุเยอะสุดคืออายุ สิบ ปี อัตราดอกเบี้ย สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ โดย จ่ายดอกเบี้ยทุกๆ หก เดือนเปิดจองซื้อนะครับ เปิดให้ประชาชนทั่วไปได้จองซื้อเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยและการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF นะครับ ยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.โดยออกและเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ หก เดือนเสนอขายกับประชาชนเป็นการทั่วไป โดยให้บุคคลธรรมดาที่เป็นผู้ลงทุนสถาบันจองซื้อในฐานะผู้ลงทุนทั่วไปเท่านั้นนะครับ โดยเปิดให้จองซื้อวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า มกราคม สองห้าหกแปด แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวน บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน เสนอขายหุ้นกู้จำนวน สอง ชุดด้วยกัน ชุดที่ หนึ่ง อายุนะครับ ห้า ปี อัตราดอกเบี้ย สามจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดสาม เสนอขายไม่เกิน สิบห้า ล้านหน่วย คิดเป็นมูลค่าไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับชำระดอกเบี้ยทุกๆ หก เดือน และชุดที่ สอง อายุ สิบ ปี อัตราดอกเบี้ย สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดแปด เสนอขายไม่เกิน สองล้านห้าแสน หน่วย คิดเป็นมูลค่าไม่เกิน สองพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับ เสนอขายต่อประชาชนเป็นการทั่วไปนะครับ มูลค่าตาไว้หน่วยละ หนึ่งพัน บาท ราคาเสนอขายหน่วยละ หนึ่งพัน บาทนะครับ โดยหุ้นกู้รวมกัน สอง ชุดนะครับ เสนอขายรวม สิบหก สิบหกล้านห้าแสน หน่วย คิดเป็นมูลค่า หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ล้านบาทนั่นเองนะครับ โดยโครงการอยู่ภายใต้โครงการตราสารหนี้ของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับ ปี สองห้าหกหก ซึ่งรวมถึงโครงการหุ้นกู้ของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนปี สองห้าหกหก วงเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะครับด้วยนะ โครงการมีอายุ สอง ปี อันดับความน่าเชื่อถือตัวหุ้นกู้ A นะครับ อันดับเครดิตคงที่โดยบริษัทที่เรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นั่นเองนะครับ ผู้จัดการการจำหน่ายหุ้นกู้สำหรับการเสนอขายต่อผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบัน ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชน ผู้จัดการการจำหน่ายหุ้นกู้สำหรับการเสนอขายต่อผู้ลงทุนทั่วไปเท่านั้น บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์สปริงจำกัด บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัด บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน นายทะเบียนหุ้นกู้ ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน และเวลาการจองซื้อหุ้นกู้ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า มกราคม สองห้าหกแปด นั่นเองนะครับ เรามาดู fact sheet กันหน่อยหนึ่งนะครับ ระดับความเสี่ยงอยู่ที่อันดับสามในแปดอันดับความเสี่ยง เรามาดูความเสี่ยงของผู้ออกหุ้นกู้สี่หัวข้อหลักๆ หนึ่ง ความผันผวนของราคาสินค้าโภคภัณฑ์ ความผันผวนของราคาวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตอาหารสัตว์นะครับ กระทบต่อต้นทุนอาหารสัตว์ การเลี้ยงสัตว์นะครับ และการผลิตอาหาร อีกทั้งความผันผวนของราคา สัตว์มีชีวิตและเนื้อสัตว์ชำแหละนะครับ ซึ่งมีความผันผวนในทุกประเทศที่มีบริษัทที่มีฐานการผลิต ดังนั้นผลการดำเนินงานของบริษัทจึงมีความผันผวนตามสถานการณ์ราคาขายเนื้อสัตว์นะครับ ซึ่งอาจไม่เป็นไปตามเป้าหมายหาก ราคาตลาดต่ำกว่าที่ตั้งไว้ สอง ความเสี่ยงจากภาระหนี้ที่อยู่ในระดับสูงจากการดำเนินงานและการซื้อกิจการนะครับ บริษัทมีหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยจำนวนนะครับ สี่แสนห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท ซึ่งเป็นซึ่งคิดเป็นสัดส่วนร้อยละแปดสิบของหนี้สินรวม และบริษัทที่มีอัตราส่วนหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยสุทธิต่อส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่หก เท่า ซึ่งอยู่ในระดับต่ำกว่าข้อกำหนดสิทธิหุ้นสิทธิหุ้นกู้นะครับ สาม ความเสี่ยงด้านความสามารถในการชำระหนี้ สี่ ความเสี่ยงจากการนำช่องทาง True Money Wallet นะครับ มาใช้ในการทำธุรกรรมนะครับ การชำระค่าจองซื้อหุ้นกู้ผ่านช่องทาง True Money Wallet ซึ่งอาจจะเกิดความล่าช้านะครับ ซึ่งอาจจะ อาจทำให้ผู้ลงทุนต้องลงทุนในหุ้นกู้ชุดที่เกี่ยวข้องผ่านแอปพลิเคชัน True Money Wallet ไม่สามารถเข้าลงทุนในหุ้นกู้ดังกล่าวได้นั่นเองประมาณนี้แล้วกันนะครับ
คำเตือนนะครับ ก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับ รวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดี การมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ คณะกรรมการกำกับตลาดทุน หรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใดทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้ หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ ผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกินหนึ่งปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับ มีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา แปดสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้ ร้อยสามสิบห้า ทั้งนี้ภายใน หนึ่ง ปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ แต่ไม่เกิน สอง ปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบ หรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ สามสามสามทับสาม ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงจอมพล เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ ในทุกวันทำการของสำนักงาน เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา และ สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ